ค่าด้วยนะ
สวัสดีก่อนได้หรือไม่ได้สวัสดีก่อน
เดี๋ยวเราจะไป
สวัสดีก่อน
ขอบคุณค่านะ
เอาไปทำอะไร
ไปเรียนบัลเล่ต์
ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ ทาเขาทาหน้า
ดูหน้าสิจะไปเพชรบุรีนะวันนี้ สวยยัง จ้า
นี่ไปไหนลูก
ไปไหนบอกสิ
เพชรบุรี
ไปได้อะไรไปเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะ
บาย
อุ้ยมิโซะมีนกฟลามิงโก้เต็มเลย นกฟลามิงโก้เยอะมาก อันนี้อยู่ที่ไฟนาวของจริงมะเนี่ย
มีน้ำตกด้วยอุ้ย
โอ้ย มิโซะไม่เคยมานี่ที่เนี้ย มิโซะเคยมาปะ มิโซะไม่เคยมาจ้ะ
มีน้ำตกด้วยนะแต่เรา มีบันไดลง
อันนี้คือไฟนาว
ถ้าอยากลงก็ลงไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูไปเลย นี่มิโซะเดินไปทางนู้นกันสิ นี่เดินไปกับแม่ก่อน ของเยอะมากมิโซะ มิโซะจะไปไหน โซะซื้ออะไรจ๊ะ โชว์หน่อย หยิบอะไรมาป้าไม่เห็นรู้เลย นี่ เยลลี่ชื่อ เจเล่นี่รสอะไร
สตรอเบอรี่
ต้องไปจ่ายข้างหน้าปะ ไปมิโซะ ขนมเยอะมากมิโซะ นี่ดูสิโอ้ยเต็มไปหมดเลย จะกินหมดไหมล่ะเนี่ย ไปจ่ายตังค์กันนะ อ๋อเดี๋ยวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าค่อยพามาใหม่ วันนี้ฝนตกหนักมาก โอ้ย มิโซะอะครั้งนี้ไม่เห็นน้ำตกด้วยนะ มีน้ำตกด้วย เราไปแล้วเดี๋ยวไปที่ต่อไปกันเนาะ
บ๊ายบาย
โอ้ยมีสไปเดอร์แมนด้วยมิโซะ เขาใช่สไปเดอร์แมนจริงไหมเนี่ย
แต่เขาใส่หมวกไอ้นี่
ฮะ
อุ้ย
เขาเป็นสไปเดอร์แมนจริงไหมเนี่ย เขาขายพวงมาลัย
อุ้ย
ไป สั่งแล้วครับน้ำเปล่าครับ
ขอให้น้องด้วยไหม3 แก้วไหมคะ
เอ๊ะมิโซะ แต่ว่ามิโซะไม่กินนี่ใช่ไหมพอมิโซะไม่หิวหรอ พอมิโซะกินมาแล้ว ร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวหน่อไม้ฝรั่ง <coughs> แต่มิโซะก็เคยมากินแล้วนี่ใช่ไหม เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า อันนี้ด้วย
ทำไมแบบเวลาคนโทรมาต้องถามด้วยว่ามีไหมน้ำ
โอ้ยเก่งอ่ะ ถ้าตั้งใจนะ อันนี้ของมิโซะใช่ไหม อุ้ยล้นแล้วเนี่ยโอ้โห
ถ้าล้นต้องดูดต้องดูด ถ้าล้นต้องดูด
นี่จริงเขานิ่งมาก โอ้โห อร่อยไหมเย็นไหม กินน้ำหมดขวดหรือยังวันนี้
ยัง
อ้าว อย่างนั้นก็ อดกินไอติม นี่เราอยากกินบะหมี่ไหม
ไม่ ยังไม่ได้กินเลย
ก็คนอื่นเขาสั่งไปก่อนไงมิโซะกินไหมล่ะ
เอาเมื่อกี้บอกว่าผมไม่กิน
มิโซะกินไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่กินเดี๋ยวกินเกี๊ยวไหมมีเกี๊ยวปลามีสั่งเกี๊ยวทอด
จะได้สั่งเพิ่ม
อย่าเอานิ้วเข้าปากสิลูก ว่า น่าเกลียดมาก อย่าทำ
เด็กคนนั้นที่อร่อย
ที่เลยอา
ที่มิโซะ ปลาก็หิวแล้วนะแต่ว่าคนเยอะมาก โอ้ยคนเยอะมาก
ใส่น้ำตาลนะ
อุ้ยมิโซะเนี่ยของทอด
ป้าอยากใส่น้ำตาลอ่ะ
ใส่ที่ไหนล่ะ
เนี่ยน้ำตาลอ่ะ
มิโซะจะใส่ในไหนเนี่ย
เดี๋ยว
อุ้ยมิโซะจะเล่นนะเนี่ย
ไม่ได้เล่น
มิโซะจะใส่ที่ไหนใส่ในนี้ไม่ได้
ต้องใส่ที่ก๋วยเตี๋ยว
ในนี้เขาไม่ให้ใส่ เขาให้ใส่แค่ในก๋วยเตี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
เขาให้ใส่แค่คนที่กินก๋วยเตี๋ยว มิโซะไม่ได้กินนี่ ใช่เดี๋ยวก็ค่อยใส่ให้แม่สิ
แม่อยากใส่น้ำตาลให้แม่
เนี่ยมิโซะกินนี่ดิ น่ากินมาก
ร้อนครับ
หอมอ่ะ
นี่ของฟ้ามาแล้วเนี่ย
ขอใส่ให้
หรอ
สองคนเลย
ใส่ให้แม่ได้ไหมฟ้าไม่กินน้ำตาล แม่อาจจะกินนะ นี่ก๋วยเตี๋ยวหน่อไม้ฝรั่ง
สี ชามะนาวน้ำแข็งแห้งหน้าเย็นชามะนาวน้ำแข็งแห้ง
มิโซะปรุงให้แม่ใช่ไหม
เต็ง
มิโซะปรุงให้แม่เนาะ
เต็ง
น่ากินมาก
หมดละหนึ่งชาม ขอบคุณจ้า
มิโซะปรุงให้แม่แล้วเนี่ย
พอละ
มาแล้วเนี่ย
ขอบ
โอ้ยเขาปรุงเองนะเนี่ยโอ้โห แซ่บไหมแซ่บไหม
แม่เจ็บ
ใส่พริกด้วยไหม
ไม่
โอเค
ระวังเลอะ ไม่มีช้อน
เดี๋ยวป้าขอช้อนให้เนาะ
ขอดิ กินทุกอย่างนะจ๊ะ เบ๊ะเบ๊ะจะใส่อันเนี้ย
ตรงนี้ ดูข้างหลัง จะมีคนมาหยิบ ก็ดูให้ด้วยนะจะมีคนมาขโมย มีคนขโมยอะไรเงี้ย ใช่ปะดูไว้ด้วยนะ
ที่เต็งตั้งกล้องถ่ายรูป
ใช่ปะ เวลาใคร
โอ้ยตาย
ไอ้น้องคนนั้นมาคนเดียวยังไม่กล้า หนูอยากกินอ่ะขอชิมหน่อยนะ อืม อย่างนี้เลย ถ้าอร่อยนะทำนี้ อร่อยไหม ไม่ได้กินบะหมี่เลย มา ฮะ หมู
ตักอันนี้มาให้เลย
ตัวเองบอกอยากกินเอง
นี่ตัวแบ่งเส้นมาให้ป๋าไหม เดี๋ยวว่ากินไม่หมดนะ ไป เอาแม่แบ่งเส้นให้ป๋าหน่อย
อร่อย
โอ้เก่งมาก เก่งจัดเลยเลยนะ อืมแบ่งกับป๋าเนาะ เดี๋ยวนี้เรากินไม่หมด โอเคไหม ไหนมิโซะจะกินประมาณไหนมิโซะบอกดิ
กินประมาณเยอะอ่ะ
อืม นี่นะเนี่ยกินให้หมดนะเนี่ยโอเคเนาะ
โอเค
นี่เดี๋ยวป๋ากินให้ จะได้ไม่เหลือ โอ้ยโกดังญี่ปุ่นนะมิโซะชอบเนี่ย มีอะไรมั่งอ่ะโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มีเอลซ่า
นี่อะไรเนี่ยโอ้ยของเยอะมากเลย ว้าววันนี้คือ มิโซะซื้ออะไรอ่ะ คืออะไร
ปาก
โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เพลงมีเสียงด้วย
ลูกดิ่งอ่ะมิโซะ
เองดูให้หน่อยดิยอดเหรียญมีด้วย
เหรอ
มันมีเสียง
ทำไมมันกระดุกกระดิกอ่ะ มิโซะชอบไหม
ชอบเขาบอก
หน้าเหมือนมิโซะเลยแล้วทำไมมันขยับอ่ะ
ไม่รู้
เพราะว่าเรากดเหรอ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องให้เขาลองดูกัน
มันต้องมีเหรียญ
เหรียญอะไรอ่ะ
เหรียญยอดไปตรงเนี้ย
เหรอเหรียญจริงเหรอ
เหรียญ
อันนี้มันเหมือนเป็นตู้แบบนี้ป่ะ เปิดได้ไหมนี่ไง เป็นแบบพุช
นั่น
อืม
ชอบ จ้ะ
เกี่ยว อีกอันนึงอีกอันนึงเสียบเข้าไป โอเคหนึ่งนับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็วางลูก วางด้านสวยแล้วข้างบนเหมือนเดิม นั่นแหละ
เหมือนมิโซะเลย
โอเคสวยแล้ว มิโซะวางใส่กระดาษสิคะ วางอันนี้ลงไปใส่กระดาษสวยๆเบาๆเบาๆแป้งมันขึ้นเบาๆ นั่นแหละโอเค
เหมือนโดนัทของจริงเลย
ใช่
แล้ว
กดย่างอ่าน
อุ้ยเยอะ
อีกลูกหนึ่งของ
หมูเด้งไปซื้อดิ จ้า
นี่อย่าเพิ่ง
ไม่รู้ <laughs> ไม่เป็น
เออฉันถ่ายเธอไปได้ปะ
ได้
แอบไปมานาน
เออ ไม่แอบ
จิ้มลงไปตรงกลางเลย
ไม่ต้องกลัวเจ็บจิ้มลงไปเลย
เหมือนมิโซะเลยอ่ะ อีกแล้วอ่ะ อีกแล้ว
ทำไงดีอะทำไงดีเอาออกมา ไปเป็นวงกลมใหม่สิ ไหนเลยอาสอนน้อง ยังไงคะ นี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ทำเร็วอ่ะเนี่ย ตัวยาเล่น
อันนี้ให้พี่อาไป หมุน ยกขึ้นมายก เอานิ้วเสียบเข้าไป หนึ่งสองสามสี่หยุดเอาหน้าสวยขึ้นสวยยัง
สวย
ค่อยยกเบาๆยกเบาๆขึ้นบนกระดาษยกเบาๆนั่นแหละนั่นแหละเก่งมาก ของโสด
พี่จะเอาไปเล่นนั้นน่ะ ไม่พี่ไม่เอาไปเล่นพี่เอาไป